ล่าสุดนี่เป็นครั้งแรกในประเทศไทย ที่นักวิจัยประสบความสำเร็จในการวิจัยนมถั่วที่มีคุณค่าทางโภชนาการสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานที่เรียกว่า Amesure นมถั่ว Amesure โดยการใช้สารออกฤทธิ์ Enzogenol กับบอระเพ็ดและโปรตีนจากธัญพืชต่างๆ ซึ่งได้รับการพิสูจน์ทางการแพทย์แล้วว่าไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายเท่านั้น แต่ยังช่วยลดและรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ป้องกันภาวะแทรกซ้อน ช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และมีสุขภาพดี โดยไม่ต้องกังวลกับโรคแทรกซ้อน ที่เป็นอันตรายที่เกิดจากโรคเบาหวานค่ะ ไปติดตามผลลัพธ์อันน่าทึ่งกันต่อเลยค่ะ
การเป็นโรคเบาหวานนั้นเหนื่อยมาก ฉันมักจะรู้สึกไม่มีแรงทำอะไรเลย ฉันกระหายน้ำและปัสสาวะบ่อยมากในเวลากลางคืน มากถึง 5 หรือ 7 ครั้งต่อคืน ตาและจมูกของฉันพร่ามัวและมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลย แขนขาชา เมื่อเห็นว่าแม่เหนื่อยมาก ลูกสาวคนโตจึงให้ไปหาหมอ หลังตรวจคุณหมอแจ้งว่าฉันเป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง มันอันตรายมาก หากควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ดี อาจเกิดอาการแทรกซ้อนอันตราย เช่น โรคหลอดเลือดสมอง หัวใจวาย แล้วก็อัมพาต ฉันไม่กล้ากินหรือดื่มอะไรเลย บางทีก็อยากกินของหวาน แต่เพราะเป็นเบาหวาน เลยพยายามงดอย่างระมัดระวัง ร่างกายจึงขาดสารอาหาร ซีด เหนื่อยล้าอยู่เสมอ มีช่วงหนึ่งที่ฉันมีอาการอ่อนแรง และต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล เป็นเวลา1สัปดาห์เลยนะคะ
เมื่อคุณเป็นโรคเบาหวาน คุณกังวลว่าจะควบคุมอาหารให้สมดุล และรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ในแต่ละวันอย่างไร เลือกโภชนาการเฉพาะทางจาก Amesure Diabest นมถั่วเบาหวานโปรตีนจากพืช 100% เจ้าแรกในประเทศไทย ด้วยสูตรที่ก้าวล้ำจากสารออกฤทธิ์ Enzogenol ที่ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือด พร้อมด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นถึง 25 ชนิด เพื่อช่วยปรับสมดุลทางโภชนาการ ช่วยให้ผู้ป่วยโรคเบาหวานมีสุขภาพแข็งแรง เพื่อเพลิดเพลินกับช่วงเวลาแห่งความสุขกับครอบครัวได้อย่างเต็มที่ Amesure Diabest โภชนาการเฉพาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน
เพราะอย่างยิ่ง นมนี้เป็นวีแกน มีวิตามิน แร่ธาตุ ไขมันที่เป็นประโยชน์ เส้นใยอาหารจำนวนมาก จึงย่อยง่ายและมีประโยชน์อย่างมากต่อหัวใจ และความดันโลหิต เมื่อได้ยินอย่างนั้น ฉันเลยซื้อมาดื่มเลยค่ะ ดื่มทุกวัน 2 แก้ว เช้า 1 แก้ว ตอนเย็น 1 แก้ว พอผสมแล้วดื่มตอนที่ยังอุ่นๆอร่อยดีนะคะ กลิ่นหอมมากตามแบบฉบับของถั่ว รสชาติเบา ละมุน ไม่หวานจนเกินไป ไม่ต้องกังวล นมนี้ใช้น้ำตาลไอโซมอน ซึ่งไม่ได้ผลิตพลังงาน และจะไม่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยโรคเบาหวาน ฉันชอบดื่มนมนี้มาก มันทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์สั้นๆหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ชื่อจิตนะคะ
ค่ะ
อายุ 65 ปีค่ะ ก็เป็นเบาหวานประเภท 2เป็นมา 10 ปีแล้วค่ะ
อืม โอ้เห็นว่าซื้อนมถั่วเบาหวานนะคะ Amesure Diabest เยอะขนาดนี้ทำไมถึงซื้อเยอะขนาดนี้คะ
ก็เพราะเชื่อมั่นใน Amesure Diabest ค่ะก็ชอบดื่มมาก
ค่ะ
ก็เลยซื้อมาตุนไว้เยอะๆเลยค่ะ ไม่ต้องซื้อบ่อยๆ
อืมทำไมถึงได้มั่นใจถึงนมถั่วเบาหวาน Amesure Diabest คะ
เพราะว่าได้ยินเกี่ยวกับนมถั่วเบาหวาน Amesure Diabest นะ
ค่ะ
เป็นสินค้าที่มีชื่อเสียง แล้วก็มีวัตถุดิบนำเข้าจากอเมริกา ทำจากถั่ว
อืมก็เลยทำให้มั่นใจใช่ไหมคะ
ค่ะก็มั่นใจแล้วก็เลยมาซื้อช่วงที่เขามีโปรโมชั่น 4 แถม 2
อืม
ก็ตุนไว้เยอะๆ
ค่ะคุณจิ๊บคะไม่ทราบว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของนมถั่วเบาหวาน Amesure Diabest นะคะมานานแค่ไหนแล้วคะ
ใช้มา 4 เดือนแล้วค่ะ ได้ผลเกินคาดเลยนะคะได้ผลเร็วด้วยเพราะว่าทานไปแค่ 10 วันนะ อาการเวียนหัวก็ไม่มีเลยค่ะ ก็ทำให้ทานอาหารได้ดีแล้วก็นอนหลับสบายค่ะ พอ 20 วัน ตาที่เคยพร่ามัวแล้วก็มือเท้าชาอะไรเนี่ยก็หายไปเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องตื่นมาปัสสาวะกลางดึกด้วยทำให้นอนหลับอย่างสบาย ตื่นเช้ามานี่สดชื่นแล้วก็ไม่เหนื่อยเลยค่ะ พอ 1 เดือนนะ ระดับน้ำตาลของเราเนี่ยลดลงซึ่งเดิมเนี่ยสูงถึง 180นะมันก็ลดลงมา 173 160 แล้วก็มาอยู่ที่ระดับ 120 ถึง 124 เนี่ยทาน Amesure Diabest เนี่ย 4 เดือนเนี่ยน่าทึ่งมากเลยนะคะ
จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าใบหน้าของคุณจิ๊บดูสดชื่นแล้วก็สดใสมากยิ่งขึ้นเลยล่ะค่ะ หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์นมถั่วเบาหวาน Amesure Diabest ตัวนี้นะคะทำให้ระดับน้ำตาลคงที่แล้ว ยังทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ค่ะ หลังจากดื่ม Amesure Diabest เนี่ยทำให้ชีวิตนี่เปลี่ยนเลยนะคะมีสุขภาพดีขึ้น แล้วก็ไม่ต้องมาตื่นกลางดึกทำกิจกรรมประจำวันเนี่ยได้ดีเหมือนปกติเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องของอาการ เบาหวานอีกเลย
แล้วไม่ทราบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์นมถั่วเบาหวาน Amesure Diabest มาแล้วค่ะ มีผลเสียหรือว่ามีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่โปรตีนจากธรรมชาติ 100% แล้วก็ทานแล้วอ่ะ ย่อยดี แล้วก็ไม่ท้องอืดด้วยค่ะทำให้ คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยทานได้สบายแล้วเราก็ ไม่ต้องห่วงเรื่องของอาการเบาหวานอีกเลยค่ะ
ค่ะ หลังจากดื่มนมถั่วเบาหวาน Amesure Diabest มาแล้วค่ะ พบปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่เลยค่ะ เพราะ Amesure Diabest เนี่ยทำจากโปรตีน 100% ทานแล้วย่อยดี ไม่ทำให้ท้องอืด
ค่ะ
รสชาติหวานๆมันๆจากเมล็ดถั่ว
ค่ะ
ทำให้อยาก ดื่มแต่นมไม่อยากทานของหวานแล้วค่ะ
ค่ะคุณจิบคะอยากจะฝากอะไรถึงผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานเหมือนกับคุณกับผลิตภัณฑ์ Amesure Diabest นี้ผ่านรายการนี้บ้างคะ
ค่ะขอบคุณ Amesure Diabest สำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานที่ทำให้ระดับน้ำตาลเนี่ยคงที่ แล้วก็ขอแนะนำคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยมาลองดื่ม Amesure Diabest ที่จะได้ผลดีเหมือนพี่ค่ะ Amesure Diabest โภชนาการเฉพาะสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวาน